สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิป short สั้นๆละกันนะครับ long ยังไม่แนะนำนะครับสำหรับ BTC นะ หาเข้าซื้อเหรียญเล็กๆก่อนนะครับ ตามแนวต้านนะครับ ก็รอ BTC ย่อละกันนะครับ ใครที่ตกรถมาเนาะ ก็คือเป้าพวกนี้ตอนนี้ถ้าใครติดตามผมตั้งแต่แรกๆ ตอนนี้เป็นเป็นจุดลุ้นกำไรกันแล้วนะครับ แต่ถ้าใครจะมาเข้ากลางทาง ผมก็พยายามหารถมาให้นะครับ ก็คือจุดย่อของ BTC นั่นเองนะครับ มันยังไม่ผ่าน สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า และ สี่หมื่นสองพัน อ่า สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นอันนี้เป็นเป้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหญ่นะครับ เปลี่ยนเป็นสีม่วงแล้วกัน นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใหญ่ของผมนั่นเองนะครับ ก็ยังยืนไม่ได้นะครับ เป้า short เฉพาะกิจนะครับ ก็แถว สี่หมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย นะครับ สี่หมื่นเจ็ดพันสองร้อย เป้าสุดท้ายถ้า short ไม่ทันนะครับ มา short ที่ สี่หมื่นหกพันหกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้ไปนะครับ รู้จักลิฟต์นะครับเนาะ ใครก็เคยเห็นมาบ่อยละลิฟต์นะครับ นะ มันจะลงมาที่ สี่หมื่นสี่พัน อ่ะ เอาปิด take profit ที่ สี่หมื่นห้าพัน ละกัน ให้เราคิดไว้เลยนะครับว่า short ตอนนี้เรากำลังอ่าเล่นกับไฟอยู่ หรือว่าเขาทำเสืออยู่นะครับ เราอาจจะโดนกินได้เลยนะครับ เพราะเราไป short ในช่วงที่มันกลับตัวขึ้นนะ มันรุนแรงมากนะ แต่ถ้าไม่ short ก็นอนไม่หลับใช่ไหมครับ อ่า พวกเราชาวสวนนะครับ นะ ก็พาจุดสวนมาให้เลยนะครับ ใครจะลองก็ลองไป เราจะ short กันแบบสั้นๆ ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่ควรมี stop loss ทุกครั้งนะครับ ให้มันหมดแรงแล้วลงมาที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย ก่อน สี่หมื่นหกพันหกร้อย เนี่ย เอา ห้าร้อย แล้วกันเนาะ อ่ะ เอาให้ชัวร์นะครับ ถ้าหลุดตรงนี้แล้วมันจะลงไปนะครับ เอาสัก สี่หมื่นห้าพัน ก็ปิด take profit ไปนะครับ เอาให้นอนหลับพอนะครับ ไม่งั้นไม่ได้เลยนะครับ สาย short ต้อง ยึดยึดเจตนารมณ์คงที่นะครับจะจะจะขึ้นไปไหนเราก็ต้องตาม short นะครับ อันนี้คือสาย short ที่แท้จริงนะครับ ตอนนี้ก็ S สบายนะ ถ้า S สบายก็แถว หกหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ เดี๋ยวลองมาดู อ่ะ สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นหกพัน สี่หมื่นหกพันหกร้อย สี่หมื่นหกพันห้าร้อย นะครับ พูดผิดนะเมื่อกี้นะครับ นะ ก็เดี๋ยวไล่ short กันดูนะครับนะถ้าใครจับแถว สี่หมื่นเจ็ดพัน ได้ stop loss ไว้แถว สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อย ละกัน ถ้ามันล้าง stop loss เรา เราก็ไม่ต้องไปตามละ ถือว่าเรายอมแพ้ไปนะครับ ใครที่ตกรถเหรียญเล็กๆนะครับ เดี๋ยวรอจุดย่อละกันนะครับ ค่อยเข้า เพราะ long ยาวเนี่ยยังไงเราก็ได้ได้ได้รู้แหละว่าวันนี้ที่ผมพูดคลิปไปเนาะ หลายๆตัวมันกลับขึ้นนะครับ มันขึ้นระยะยาวอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราเล่นแถวเนี้ยเราไม่ดอยแน่นอน ดอยก็ดอยไม่นานนะครับ ก็เข้าเป้าประเด็นที่ว่าลงระยะสั้นนั่นเองนะครับ แต่ขึ้นระยะยาวนะครับ ก็จุด short BTC ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลอง short กันดูนะครับ ก็ถ้าเกิดมันหลุดลงมาที่ สี่หมื่นสี่ สี่หมื่นห้าพัน นะถ้า สี่หมื่นห้าพัน หลุดลงมานะครับ แล้ว indicator บางตัวอย่างเช่นสี่ชั่วโมงมันตัดลงมาเยอะนะครับอาจจะลงต่อได้ถึง สี่หมื่นสามพัน แต่หลังจากนั้นผมว่าแถวนี้มันเป็นจุดทุนแล้วนะครับจุดทุนรวมนะครับ จุดทุนที่วาฬตกรถมาจากทองเนาะก็แถวนี้มันน่าจะลงยากแล้วล่ะนะครับถ้ามันหลุด สี่หมื่นสามพัน นี่คือมันหลุดเลยนะแต่ถ้ามันไม่หลุดอ่ะมันจะกลับตัวขึ้นละเราเราก็สาย short ก็ลุ้นกำไรไปทีละจุดละกันเนาะนะครับ take profit ที่ไหนได้กำไรก็รีบเก็บไว้ก่อนนะครับเหรียญเหรียญเล็กๆนะครับเหรียญที่วิ่งขึ้นดีๆนะครับก็สามารถ short ได้ตามบิตคอยน์นะครับเนาะแต่ควรมี stop loss ทุกครั้งนะครับถ้าเกิดโดนโดนสวนมาล้างมานี่ผมไม่รับผิดชอบนะนะครับก็ให้คำแนะนำไปนะครับว่าจุด short จุดย่อมีที่ไหนนะครับจุด short จุดย่อมีที่ไหนก็ลองดูนะครับ นะประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ Bitcoin นะครับสี่ชั่วโมง ว่าเราจะ short ยังไงเดี๋ยวเนี่ยไปดูสี่ชั่วโมงตัวนี้นะครับ มันเกินมาแล้วนะครับมันต้องลงนะครับลงมาเนี่ยแต่เป้าเป้าตัดอยู่ที่ สี่หมื่น สี่หมื่น เกือบ สี่หมื่นสองพัน นะครับแต่มันน่าจะไม่ลงมาถึงจุดนี้หรอกก็น่าจะแถว สี่หมื่นสามพัน หรือไม่ก็ สี่หมื่นสี่พัน นะครับลงมาสักนิดนึงพอได้ตัดลงนะครับแล้วถึงจะกลับขึ้นใหม่นะครับ เนาะส่วนหนึ่งวันก็ยังวิ่งต่อนะครับหนึ่งวันยังวิ่งต่อ นะครับยังไม่มีท่าทีว่าจะลงมาตัดได้นะครับหนึ่งวัน เนาะโอเคนะครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะนะครับสวัสดีครับ